เรื่องเตมีชาดก พระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้ากาสิกราช ครองเมืองชื่อว่าพาราณสี มีพระมเหสีพระนามว่า จันทรเทวี พระราชาไม่มีพระราชโอรสที่จะครองเมืองต่อจากพระองค์จึงโปรดให้พระนางจันทรเทวีทำพิธีขอพระราชโอรสจากเทพเจ้า พระนางจันทรเทวีจึงทรงอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าได้รักษาศีลบริสุทธิ์ตลอดมา ขอให้บุญกุศลนี้บันดาลให้ข้าพเจ้ามีโอรสด้วยเถิด ด้วยอานุภาพแห่งศีลบริสุทธิ์ของพระนางจันทรเทวี พระองค์ทรงตั้งครรภ์ และประสูติพระโอรสสมดังความปรารถนา พระโอรสมีรูปโฉมงดงามยิ่งนัก ทั้งพระราชาพระมเหสีและประชาชนทั้งหลายมีความยินดีเป็นที่สุด พระราชาจึงตั้งพระนามโอรสว่าเตมี แปลว่าเป็นที่ยินดีของคนทั้งหลาย บรรดาพราหมณ์ผู้รู้วิชาทำนายลักษณะบุคคล ได้กราบทูลพระราชาว่า พระโอรสองค์นี้มีลักษณะประเสริฐเมื่อเติบโตขึ้นจะได้เป็นพระราชาธิราชของมหาทวีปทั้งสี่ พระราชาทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง และทรงเลือกแม่นมที่มีลักษณะดีเลิศตามตำราจำนวนหกสิบสี่คนเป็นผู้ปรนนิบัติเลี้ยงดูพระเตมีกุมาร วันหนึ่ง พระราชาทรงอุ้มพระเตมีไว้บนตัก ขณะที่กำลังพิพากษาโทษผู้ร้ายสี่คน พระราชาตรัสให้เอาหวายที่มีน้ำแหลมคมมาเฆี่ยนผู้ร้ายคนหนึ่ง แล้วส่งไปขังคุก ให้เอาฉมวกแทงศีรษะผู้ร้ายคนที่สาม และให้ใช้หลาวเสียบผู้ร้ายคนสุดท้าย พระเตมีซึ่งอยู่บนตักของพระบิดาได้ยินคำพิพากษาดังนั้นก็มีความตกใจหวาดกลัว ทรงคิดว่าถ้าเราโตขึ้นได้เป็นพระราชา เราคงต้องตัดสินโทษผู้ร้ายบ้างและคงต้องทำบาปเช่นเดียวกันนี้ เมื่อเราตายไป ก็ต้องตกนรกอย่างแน่นอน เนื่องจากพระเตมีเป็นผู้มีบุญจึงรำลึกชาติได้และทรงทราบว่าในชาติก่อนได้เคยเป็นพระราชาครองเมืองและได้ตัดสินโทษผู้ร้ายอย่างเดียวกันนี้ เมื่อพระองค์สิ้นพระชนจึงต้องตกนรกอยู่ถึง เจ็ดพัน ปี ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอันมาก พระเตมีทรงมีความหวาดกลัวอย่างยิ่งทรงรำพึงว่า ทำอย่างไรหนอเราจึงจะไม่ต้องทำบาปและไม่ต้องตกนรกอีก ขณะนั้นเทพธิดาที่รักษาเศวตฉัตรได้ยินคำรำพึงของพระเตมีจึงปรากฏกายให้พระองค์เห็นและแนะนำพระเตมีว่า หากพระองค์ทรงหวั่นที่จะกระทำบาป ทรงหวั่นเกรงว่าจะตกนรกก็จงทำเป็นหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อยเปลี้ย อย่าให้ชนทั้งหลายรู้ว่าพระองค์เป็นคนฉลาดเป็นคนมีบุญพระองค์จะต้องมีความอดทน ไม่ว่าจะได้รับความเดือดร้อนอย่างใดก็ต้องแข็งพระทัยทรงต้องต่อสู้กับพระทัยตนเองให้จงได้ อย่ายอมให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาชักจูงพระองค์ไปจากหนทางที่พระองค์ตั้งพระทัยไว้ พระเตมีกุมารได้ยินเทพธิดาว่าดังนั้นก็ดีพระทัยเป็นอย่างยิ่งจึงทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า ต่อไปนี้เราจะทำตนเป็นคนใบ้หูหนวกและง่อยเปลี้ยไม่ว่าจะมีเรื่องอันใดเกิดขึ้นเราจะไม่ละความตั้งใจเป็นอันขาด นับแต่นั้นมาพระเตมี ก็ทำพระองค์เป็นคนหูหนวกเป็นใบ้ เป็นง่อยไม่ร้องไม่พูดไม่หัวเราะและไม่เคลื่อนไหวร่างกายเลย พระราชาและพระมเหสีทรงมีความวิตกกังวลในอาการของพระโอรส ตรัสสั่งให้พี่เลี้ยงและแม่นมทดลองให้อุบายต่างๆให้อดนมพระเตมีก็ทรงอดทนไม่ร้องไห้ไม่แสดงความหิวโหย ครั้นพระราชาให้พี่เลี้ยงเอาขนมมาล่อพระเตมีก็ไม่สนพระทัยนิ่งเฉยตลอดเวลา พระราชาทรงมีความหวังว่าพระโอรสคงไม่หูหนวกเป็นใบ้และง่อยเปลี้ยจริง จึงโปรดให้ทดลองด้วยวิธีการต่างๆเป็นลำดับ เมื่ออายุสองขวบเอาผลไม้มาล่อพระกุมารไม่สนพระทัย อายุสี่ขวบ เอาของเสวยรสอร่อยมาล่อพระกุมารก็ไม่สนพระทัย อายุห้าขวบ พระราชาให้เอาไฟมาขู่พระเตมีก็ไม่แสดงความตกใจกลัว อายุหกขวบเอาช้างมาขู่ อายุเจ็ดขวบเอางูมาขู่พระเตมีก็ไม่หวาดกลัวไม่ถอยหนีเหมือนเด็กคนอื่นๆพระราชาทรงทดลองด้วยวิธีการต่างๆเรื่อยมาจนพระเตมีอายุได้สิบหกพรรษาก็ไม่ได้ผล พระเตมียังทรงทำเป็นหูหนวกทำเป็นใบ้ไม่เคลื่อนไหวเลยตลอดเวลาสิบหกปี ในที่สุด พระราชาก็ให้บรรดาพราหมณ์และที่ปรึกษาทั้งหลายมาตรัสถามว่า พวกเจ้าเคยทำนายว่าลูกเราจะเป็นผู้มีบุญเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อลูกเรามีอาการเหมือนคนหูหนวกเป็นใบ้และเป็นง่อยเช่นนี้เราจะทำอย่างไรดี พราหมณ์และที่ปรึกษาพากันกราบทูลว่า เมื่อตอนที่ประสูติพระโอรสมีลักษณะเป็นผู้มีบุญแต่บัดนี้เมื่อได้กลับกลายเป็นคนหูหนวกเป็นใบ้เป็นง่อย ก็กลายเป็นกาลกินีจะทำให้บ้านเมืองและประชาชนเดือดร้อน ขอให้พระองค์สั่งให้นำพระโอรสไปฝังที่ป่าช้าเถิดพะยะค่ะจะได้สิ้นอันตราย พระราชาได้ยินดังนั้นก็ทรงเศร้าพระทัยด้วยความรักพระโอรส แต่ก็ไม่อาจจะแก้ไขอย่างไรได้เพราะเป็นห่วงบ้านเมืองและประชาชน จึงต้องทรงทำตามคำกราบของพราหมณ์และที่ปรึกษาทั้งหลาย พระนางจันทรเทวีทรงทราบว่า พระราชาให้นำพระโอรสไปฝังที่ป่าช้าก็ทรงร้องไห้คร่ำครวญว่า พ่อเตมีลูกรักของแม่แม่รู้ว่าลูกไม่ใช่คนง่อยเปลี้ยไม่ใช่คนหูหนวกไม่ใช่คนใบ้ ลูกอย่าทำอย่างนี้เลยแม่โศกเศร้ามาตลอดเวลาสิบหกปีแล้ว ถ้าลูกถูกนำไปฝังแม่คงเศร้าโศกจนถึงตายได้นะลูกรัก พระเตมีได้ยินดังนั้นก็ทรงสงสารพระมารดาเป็นอันมาก ทรงสำนึกในพระคุณของพระมารดา แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงรำลึกว่าพระองค์ตั้งพระทัยไว้ว่า จะไม่ทำการใดที่จะทำให้ต้องไปสู่นรกอีก จะไม่ทรงยอมสละความตั้งใจ ที่จะทำเป็นใบ้หูหนวกเป็นง่อย จะไม่ยอมให้สิ่งใดมาชักจูงใจพระองค์ไปจากหนทางที่ทรงวางไว้แล้วเป็นอันขาด พระราชาจึงตรัสสั่งให้นายสารถีชื่อสุนันทะ นำพระเตมีขึ้นรถเทียมม้าพาไปที่ป่าช้าผีดิบ ให้ขุดหลุมและเอาพระเตมีโยนลงไปในหลุมเอาดินกลบเสียให้ตาย นายสุนันทะจึงส่งอุ้มพระเตมีขึ้นรถเทียมม้าพาไปที่ป่าช้าผีดิบ เมื่อไปถึงป่าช้านายสุนันทะก็เตรียมขุดหลุมจะฝังพระเตมี พระเตมีกุมารประทับอยู่บนพระราชรถรำพึงว่า บัดนี้เราพ้นจากความทุกข์ ว่าจะต้องเป็นพระราชา พ้นความทุกข์ว่าจะต้องทำบาป เราได้อดทนมาตลอดเวลาสิบหกปี ไม่เคยเคลื่อนไหวร่างกายเลย เราจะลองดูว่าเรายังคงเคลื่อนไหวได้หรือไม่ มีกำลังร่างกายสมบูรณ์หรือไม่ รำพึงแล้วพระเตมีก็เสด็จลงจากราชรถทรงเคลื่อนไหวร่างกายทดลองเดินไปมาก็ทราบว่ายังคงมีกำลังร่างกายสมบูรณ์เหมือนคนปกติ จึงทดลองยกราชรถก็ปรากฏว่าทรงมีกำลังยกราชรถขึ้นกวัดแกว่งได้อย่างง่ายดาย จึงทรงเดินไปหานายสุนันทะที่กำลังก้มหน้าก้มตาขุดหลุมอยู่ พระเตมีตรัสถามนายสุนันทะว่า ท่านเร่งรีบขุดหลุมไปทำไม นายสุนันทะตอบคำถามโดยไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาดู เราขุดหลุมจะฝังพระโอรสของพระราชา เพราะพระโอรสเป็นง่อย เป็นใบ้และหูหนวก พระราชาตรัสสั่งให้ฝังเสีย จะได้ไม่เป็นอันตรายแก่บ้านเมือง พระเตมีจึงตรัสว่า เราไม่ได้เป็นใบ้ ไม่ได้หูหนวก และไม่ง่อยเปลี้ย จงเงยขึ้นดูเราเถิด ถ้าท่านฝังเราเสีย ท่านก็จะประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นธรรม นายสารถีเงยหน้าขึ้นดู เห็นพระเตมีก็จำไม่ได้ จึงถามว่า ท่านเป็นใคร ท่านมีรูปร่าง งามราวกับเทวดา ท่านเป็นเทวดาหรือ หรือว่าเป็นมนุษย์ ท่านเป็นลูกใคร ทำอย่างไรเราจึงจะรู้จักท่าน พระเตมีตอบว่า เราคือเตมีกุมาร โอรสพระราชา ผู้เป็นนายของท่าน ถ้าท่านฝังเรา ท่านจะได้ชื่อว่าทำในสิ่งที่ไม่เป็นธรรม พระราชาเปรียบเสมือนต้นไม้ ตัวเราเปรียบเสมือนกิ่งไม้ ท่านได้อาศัยร่มเงาไม้ ถ้าท่านฝังเราเสีย ท่านก็ได้ชื่อว่าทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม นายสารถียังไม่เชื่อว่าเป็นพระกุมารที่ตนพามา พระเตมีทรงประสงค์จะให้นายสารถีเชื่อ จึงตรัสอธิบายให้เห็นว่า หากนายสารถีจะฝังพระองค์ ก็ได้ชื่อว่าทำร้ายมิตร ทรงอธิบายว่าผู้ไม่ทำร้ายมิตรจะไปที่ใดก็มีคนคบหามาก ไม่อดอยาก ไปที่ใดก็มีผู้คนสรรเสริญบูชา โจรจะไม่ข่มเหง พระราชาจะไม่ดูหมิ่น จะเอาชนะศัตรูทั้งปวงได้ ผู้ไม่ทำร้ายมิตร เมื่อมาถึงบ้านเรือนของตน หมู่ญาติและประชาชนจะพากันชื่นชมยกย่อง ผู้ไม่ทำร้ายมิตร ย่อมได้รับการสักการะ เพราะเมื่อสักการะท่านแล้ว ย่อมได้รับการสักการะตอบ เมื่อเคารพบูชาท่านแล้ว ย่อมได้รับการเคารพตอบ ผู้ไม่ทำร้ายมิตร ย่อมรุ่งเรือง เหมือนกองไฟรุ่งโรจน์ ดังเทวดา เป็นผู้มีมิ่งขวัญสิริมงคลประจำตนอยู่เสมอ ผู้ไม่ทำร้ายมิตร จะทำการใดก็สำเร็จผล โคจะมีลูกมาก หว่านพืชลงในนา ก็จะงอกงาม แม้จะพลัดตกเหว ตกจากภูเขา ตกจากต้นไม้ ก็จะไม่เป็นอันตราย ผู้ไม่ทำร้ายมิตร ศัตรูไม่อาจข่มเหงได้ เพราะเป็นผู้มีมิตรมาก เปรียบเสมือนต้นไทรใหญ่ ที่มีรากติดต่อพัวพัน ลมแรงก็ไม่อาจทำร้ายได้ นายสารถีได้ยินพระเตมีตรัส ยิ่งเกิดความสงสัย จึงเดินมาดูที่ราชรถ ก็ไม่เห็นพระกุมารที่ตนพามา ครั้นเดินกลับ กลับมาพินิจพิจารณาพระเตมีอีกครั้งก็จำได้ จึงทูลว่า ข้าพเจ้าจะพาพระองค์กลับวัง ขอเชิญเสด็จกลับไปคลองพระนครด้วยเถิด พระเตมีตรัสตอบว่าเราไม่กลับไปวังอีกแล้วเราได้ตัดขาดจากความยินดีในสมบัติทั้งหลาย เราได้ตั้งความอดทนมาเป็นเวลาถึงสิบหกปี อันราชสมบัติทั้งพระนครและความสุข ความรื่นเริงต่างๆเป็นของน่าเพลิดเพลินแต่เราไม่ปรารถนาจะหลงอยู่ในความเพลิดเพลินนั้น ไม่ปรารถนาจะกระทำบาปอีก เราจะไม่ก่อเวรให้เกิดขึ้นอีกแล้ว บัดนี้เราพ้นจากภาระนั้นแล้ว เพราะพระบิดาและพระมารดาปล่อยให้เราพ้นจากราชสมบัติมาแล้ว เราพ้นจากความหลงไหลในกิเลสทั้งหลาย เราจะขอบวชอยู่ในป่านี้แต่ลำพัง เราต่อสู้ได้ชัยชนะในจิตใจของเราแล้ว เมื่อตรัสดังนั้นพระเตมีกุมารก็มีความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งรำพึงกับพระองค์เองว่า ผู้ที่ไม่ใจเร็วด่วนได้ ผู้ที่มีความอดทน ย่อมได้รับผลสำเร็จด้วยดี นายสุนันทสารถีได้ฟังก็เกิดความยินดีทูลพระเตมีว่าจะขอบวชอยู่กับพระเตมีในป่า แต่พระองค์เห็นว่าหากนายสารถีไม่กลับไปเมืองจะเกิดความสงสัยว่าพระองค์หายไปไหนทั้งนายสารถีราชรถเครื่องประดับทั้งหลายทั้งปวงก็สูญหายไป ควรที่นายสารถีจะนำสิ่งของทั้งหลายกลับไปที่พระราชวัง ทูลเรื่องราวให้พระราชาทรงทราบซะก่อนแล้วจึงค่อยกลับมาบวชเมื่อหมดภาระ นายสุนันทะจึงกลับไปกราบทูลพระราชาว่า พระเตมีกุมารมิได้วิกลวิการแต่ทรงมีรูปโฉมงดงามตรัสได้ไพเราะ เหตุที่แซงทำเป็นคนพิการก็เพราะไม่ปรารถนาจะครองราชสมบัติ ไม่ปรารถนาจะก่อเวรทำบาปอีกต่อไป เมื่อพระราชาและพระมเหสีได้ทรงทราบก็ทรงปลื้มปิติยินดีโปรดให้จัดกระบวนไปรับพระเตมีกลับจากป่า ขณะนั้นพระเตมีทรงผนวดแล้วประทับอยู่ในบรรณศาลาซึ่งเทวดาเนรมิตไว้ให้ เมื่อพระบิดาและพระมารดาเสด็จไปถึงพระเตมีจึงเสด็จมาต้อนรับทักทายปราศัยกันด้วยความยินดี พระราชาเห็นพระโอรสผนวดเป็นฤาษีเสวยใบไม้ลวกเป็นอาหารและประทับอยู่ลำพังในป่าจึงตรัสถามว่าเหตุใด จึงยังมีผิวพรรณผ่องใส ร่างกายแข็งแรง พระเตมีตรัสตอบพระบิดาว่า อาตมามีร่างกายแข็งแรงผิวพรรณผ่องใส เพราะไม่ต้องโศกเศร้าถึงอดีต ไม่ต้องรอคอยอนาคต อาตมาใช้ชีวิตให้เป็นไปตามที่สมควรในปัจจุบัน คนพาลนั้นย่อมซูบซีดและมัวโศกเศร้าถึงอดีตเพราะมัวรอคอยอนาคต พระราชาตรัสตอบว่า ลูกยังหนุ่มแน่นแข็งแรงจะมามัวอยู่ทำอะไรในป่า กลับไปบ้านเมืองเถิด กลับไปครองราชสมบัติ มีโอรสธิดา เมื่อชราแล้วจึงค่อยมาบวช พระเตมีตรัสตอบว่า การบวชของคนหนุ่มย่อมเป็นที่สรรเสริญ ใครเล่าจะนอนใจได้ว่า ยังเป็นหนุ่ม ยังอยู่ไกลจากความตาย อายุคนนั้นสั้นนัก เหมือนอายุของปลาในเวลาที่น้ำน้อย พระราชาตรัสขอให้พระเตมีกลับไปครองราชสมบัติ ทรงกล่าวชักชวนให้นึกถึงความสุขสบายต่างๆ พระเตมีจึงตรัสตอบว่า วันคืนมีแต่ความล่วงเลยไป ผู้คนมีแต่จะแก่ เจ็บ และตาย จะเอาสมบัติไปทำอะไร ทรัพย์ สมบัติ และความสุขทั้งหลาย เอาชนะความตายไม่ได้ อาตมาพ้นจากความผูกพันทั้งหลายแล้ว ไม่ต้องการทรัพย์สมบัติอีกแล้ว เมื่อพระราชาได้ยินดังนั้น จึงเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในการออกบวช ทรงประสงค์ที่จะละทิ้งราชสมบัติออกบวช พระมเหสี และเสนาข้าราชบริพารทั้งหลาย รวมทั้งบรรดาประชาชนทั้งหลายในเมืองพาราณสี ก็พร้อมใจกันออกบวช บำเพ็ญเพียรโดยทั่วหน้ากัน เมื่อตายไปก็ได้เกิดในสวรรค์ พ้นจากความผูกพันในโลกมนุษย์ ทั้งนี้เป็นด้วยพระเตมีกุมาร ทรงมีความอดทน มีความตั้งใจ อันมั่นคงแน่วแน่ ในการที่จะไม่ก่อเวรทำบาป ความมุ่งมั่นอดทน จนประสบผลสำเร็จดังที่หวัง เหมือนดังที่ทรงรำพึงว่า ผู้ที่ไม่ใจเร็วด่วนได้ ผู้ที่มีความอดทน ย่อมได้รับผลสำเร็จด้วยดี คติธรรมบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี เมื่อมีประสงค์ในสิ่งใด ก็สมควรมุ่งมั่นตั้งใจกระทำตามความมุ่งหมายนั้นอย่างหนักแน่น อดทนอย่างภาคเพียร พยายามเป็นที่สุด และความภาคเพียรอันเด็ดเดี่ยวแน่วแน่นั้น ย่อมนำบุคคลนั้นไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปของดีเจนกนะคะใครที่กดติดตามแล้วขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะคะช่วยกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับเราทำคลิปใหม่ๆให้คุณได้ชมกัน กดถูกใจนะคะถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ค่ะถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับตัวเราและคนอื่นๆนะคะช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของหญิงนกนั่นเองและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ